แป๊บนึงสิ
เตรียมตัวเรียน
จุ่มออกมาเสื้อไผ่เลย
ไทยอีสานสร้างศิลป์ นำทีม เอามือนี้นักฟุตบอลมา ออกกำลังก่อนครับซ้อมกำลังที่ไปเอาเสีย
สอบมาสอบครับ ไปดีไปดี
เคลียร์เพียงออก เดี๋ยว
เด็กน้อย
นั่นคาดนั่นคาด
มีสิมีขวยหนูครับมือนี้
นี่เด็กไว้
ตอดกันขนาดแล้วก็แง่ไปนี่มาเบิ่ง
อ๋อ โอ้ โอ้นี่แปลนดีดีเป็นตะแลนออกดีเลย
ขึ้นแบบข้าง
แต่มันขึ้นมานี่แหละ
คือยังห้อยมันไปต่อ
หากินซื้อ
คือยัง
เดี๋ยวก็หู
โอ้ยคือยังไปต่อเป็นแปลนดียังเลยหรอ ออกเด้อเด็กน้อย
ลบเล็กน้อย
บ่เสียที่นี่
โอ้ดินดีเขาเลย ขุดง่าย
ถ้าสิไถกบ
บ่แข็ง มึงไกลๆเด็กน้อยไปยืนอยู่พุ่นผู้หนึ่งไป ยืนอยู่จั่งซั้นผู้หนึ่งไป
มันมาจบกันมั้งนี่
สิได้รู้
แม่นนะ
บ่แม่นโคราชบ่
ได้มันออกไกลเด้
งูมาเล่นเนาะ
แยกครับแยกแล้ว
ไป ออกมา ระวัง พอมันไกล ช่วงนี้ช่วงหาเสียงเรียกตั้ง เสียงพุ่นไปต่อทางไหนบุทางเสียมพุ่น
อ๋อสุรหากัน อ๋อ
เตรียมตัว
เฮ้ย
<laughs>
งูมาเล่นซื้อรถน่ะต่อยผมว่า พูดเราที่อยู่ขวยบนห้อยเขามันเปลี่ยนเนาะ พูดแล้ว
ไปครับไปเปิด
ปิดนี่ไปน้ำปิดนี่ไปน้ำหามันแล่นออกมาเขาเหนียวแต่ขุดเมื่อยเขาเลย ปุ่มเฟี้ยงน่ะปิด เอาเฟี้ยงยัดไว้เพราะมันเขาว่าได้ต้องกับพ่อ
มาเปิดขวยครับบัดนี้
เปล่าฝากไปเนาะ
พัดแนวแลนออกไงหันมาว่าเขาดีก็ได้ขุดอีกคือเก่าเลย
โอ้ที่แรกว่ามันอ้อยหญ้าเลี้ยงงัวตัวนี้
เอ้าหูนี่ซ้ำเลยนี่ก็ปิดบ่
ปิดปุ่มยาปิดไปเลยแค่นั้นมีหู
หญ้าอย่างงามเลยครับ
พอห้อยมันเข่าไปไหมแม่ตัวนี้ผมว่า
ใช่ครับ
นี่แหละ
อันบ่แม่นเนาะ
บ่
ที่นี่หมองนี้เขาท่านได้เห็นแปลวนี่นี่
นั่นละ
ย่านแปลวทะลุอยู่นี่
เห็นอันหนึงหมองไหนเนาะ
แต่มีอันหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่นเด็กน้อยย่างไปเห็น
ขุดไปเบิ่งอะฮู้น่ะต่อยขุดไปจักหน่อยเฮาสิฮู้ว่าฮู้ไปทางใดเฮาจะไปหาแปลว
เด็กน้อยกระจายกันออกผู้หนึ่งอยู่นี่ผู้หนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นอยู่คนละฝั่ง เริ่มขุดขวยใหญ่ครับบัดนี้
ปุ่มเฟี้ยงยัดไว้
อยู่บ่อยู่กันหม่องนี้ก็รู้เรื่องเลยครับ
เล็กเล็กเล็กคนนี้เล็ก
อุดไว้
ห้อยมันแลนเขาน้ำกำแพงไป
ไม่
ผู้คุมเชิงกับลุงแพน เฮ้ยเพิ่นเจ็บขาแน่
เดี๋ยวบ่
ปีนี้
เก็บขาได้เป็นที่ปรึกษาได้
เป็นที่ปรึกษาได้มาใส่ประสบการณ์ในการ
ผู้มีประสบการณ์
มีเรื่องทางหลวง
ครับสิไป ต้านกันครับบัดนี้ สวัสดีครับมื้อนี้ ไทอีสานสร้างศิลป์ เข้าสู่ฤดูกาล กินหนูนาแล้วครับผมอาหารป่าแล้ว ปลาไหลก็ได้กินแล้ว เหลือแต่หนูนาแล้วครับปีนี้ หนูนาตัวใหญ่ๆ ครับผมสับแล้วก็สิ ตอนประมาณนี้ครับบ่ใหญ่ ปานใด นะครับพอได้ยำกรอบๆนี่ตัวหนึ่งอยู่นี่ ตัวสอง ครับผมบาทที่นี่ ฮะ ทำเครื่องครับบัดนี้ ทำเครื่อง รอลงหม้อครับบัดนี้ ครับเครื่องแกงก็สิประมาณนี้ครับก่อนตำลงหม้อ ตะไคร้ ใบมะกรูดกระเทียมพริกครับเน้นตะไคร้ เน้นกับสมุนไพรครับงวดนี้ ขัวหนูสูตรนี้ สุดท้ายก็ ใส่ผักกะเดาครับอันนี้สิขัวสมุนไพรกับน้ำปลาแดกครับ ดับข้าว ตำจะข้าวครับบัดนี้ แหลกๆ ครับผมบาทที่นี่ก็พร้อมแล้ว ครับขั้นตอนแรกครับ ปลาแดก เสงี่ยมปลาร้า โฆษณาให้เพิ่นนะครับนี่ ขัวปลาแดกก่อนอันดับแรกใส่หลายบ่ได้ครับมันสิเค็มเอาพอหอม เอาพอหอมครับ
มันไปหลายแคบหลายซะ
ว้าย น้ำปลาร้านะเอาละ นี่ครับเร่งไฟขึ้นจังหวะนี้ นี่พระเอกของเฮา ไปอยู่สู่ไสครับซุมื้อนี้สำบายดีบ่ครับซุมื้อนี้
สบายดีครับประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุครับ
เลยบ่ค่อยได้ลอง
บ่ค่อยได้ออกคลิปปานใดครับมื้อนี้ก็เลยมาเป็นพ่อครัว
ที่เหลือกับทางหลวง
มาเยี่ยมยามถามข่าวมาได้มาขัวหนูใส่ผักกะเดาสู่กินครับ โอ้โห ครับผม ขัวดับข้าวกันครับให้มันหอมน้ำปลาแดก แล้วนี่ก็ติดตามด้วย เครื่องที่เขาตำไว้ตอนใหญ่ๆเนี่ยครับเหมือนลุงแท่นรบกวนปิดฝาปลาแดกนั่นเลย ย่านเตะเฮีย นี่ครับผม โอ้ยกวนอดเอาอะไรแบบนี้บรรยากาศขนาด แดดแดดแดด หนูมันมั่นอยู่แล้วครับบ่ติดกระทะครับ กลัวให้มัน ไปทางสุกพุ่นล่ะครับ นัวน้ำปลาแดกอยู่แล้วเราก็สิบ่ได้ปรุงเครื่องอิหยังหลาย มื้อนี้เฮ็ด2โตนครับหนู อุ้ยตอนใหญ่ก็มีตอนน้อยก็มี เพื่อนผู้ซอยกูเอาน้ำมาหยอดหน่อยนะครับผม น้ำนี่ผมจะตักมาเหรอ ก็หนูเริ่มสุกกระทะแห้งก็หยอดน้ำครับเพื่อที่ได้สุก ครับเอาแล้วอยู่ไหนครับ แอบพอ ไปที่นี่ก็ที่ได้ ใส่ เครื่องเข้าไป นี่ครับของเด็ดที่เด็ด ผักกาดเดาใส่ได้นี่แล้วว่า
บ่ครับ
<laughs> มีผักซีลาวครับเจ้าผักกระเดาแค่นั้นครับที่ใส่
มีทั้งยอดและใบและยอดลวก
มือเดียว ใช่มัน โอ้โห สดทับนิ้วของคักเลยครับพี่น้องส่งไป เมนูในตำนานเลย นี่ใส่เบอร์นี้กับโตไผโตมันล่ะครับ
แล้วก็บีอยู่ด้วย
ครับ นี่ครับเครื่อง มันเสียบน้ำเครื่องหลายนี่แหละครับ
นะครับมังกรต้องมาปิดก่อน
ได้สิบ่เผ็ดปานใดแฟนลูกโดดอยู่ไสก่อน
นี่ครับเจ้าเครื่อง นี่หลังตู้เลย
เพราะว่ามันใส่บักพริกหลายอยู่ ยังบ่ทันได้ปานใดครับปกติมันต้องเป็นกำใหญ่ๆพุ่นล่ะครับบักพริกหนูหลายปานนี้
ไม่หน่อยบ่
บ่ผมใส่อีกก็เด้ ปกติบ่ได้เฮ็ดโดนซั่นแหล้ว2 ปีแล้ว
ยาติดแน่
ครับ
ไปเบิดแล้วบ่ลูกดอก
เอาใส่นี่เลยก่อน โอ้เอานั่นก็ได้นุ่มเพิ่นเด็ดอันนั้นให้สดๆแน่นั่น
ได้
มันแดง
ลืมเดี๋ยวหน่วยขาวไปเอาไปเก็บหน่วยขาว
เอานี่ก็ได้นี่เอาอีต้นเนี่ย
เอาที่ต้นขาวลงที่
ทิ้งไว้สักพักครับผมให้สุกกันบัดนี้ ครับผมหลังจากคั่วไว้ประมาณ10 นาที น้ำก็เริ่มบกเริ่มแห้งครับบัดนี้ ปรุงเครื่องไปก่อน แบบแรกก็ต้อง แตะมังกรว่าน้ำปลาแดกมันสิเข้มส่ำใด บ่ต้องเข้มครับ ปลานิดหน่อยเพราะน้ำปลาแดกมันก็มีอยู่แล้วครับปรุงมันนัวอยู่แล้ว ผงนัวครับผมตามใจชอบ ใส่รสดี อู้เกือบครับขันบ่มีทัพพี ก็เป็นหยังครับมันหลายเกินไปครับ ที่เอาออกจักหน่อย น้ำล้างครกครับที่เด็ดจริง ครับ อาน้ำก็ไปจักหน่อยเผื่อว่าเราสิได้ ใส่ผัก
เพราะว่าขวดได้ยอดเขียบเรายอดเขียบแท่นไปกับเราเฮ็ดสูตรจังซี่เห็นครับ
ว้ายผมบ่เคยเฮ็ดคือกันเด้ครับ
เนี่ย
เคยกินแล้วเขาว่ายอดใส่ตันเสียบ ใส่น้ำไปสดเลย ก็เลยครับน้ำงวดนี่ เดือดปุ๊บ ใส่ผักกินได้
ไปบอกตาดำตาดำที่เนี่ยจอดรถเลยเลย เอารถไปจอดกินบ่ขวดหนู ขวดหนูกินวะ เดี๋ยวบ้านน้องพาอยู่ อยู่ว่าท่านดอกครับพี่ปองเรา
บ่ถ้าหลายคนอยู่
อ๋อตาบอกไปอยู่
<laughs>
เดี๋ยวบ้านบ่อนน้องตาบ่อนั่นสิ นี่ผ่านเราไม่น้อยกับผมแล้วเมาเหรอ เอาหมดต่อยมาจะ ได้สง
ครับผมแซ่บคือเก่า รอเหลืออีกนิดนึงครับจะเติมผัก เอาละครับที่เด็ด ตอนสุดท้ายครับกระเดา หยอดอ่อนๆ 2-3 หยอด แล้วค่อยใส่ไปครับมันว่าคมหลายก็ค่อยปรุงไป เซ็ตโคนูกันนะไหม เนี่ย
หน่วยนี่หู
<laughs>
เว้ยกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเหรอ
เนี่ยครับผม ผักซีลาวใส่เข้าไปครับ
แต่มันออกก็
แซ่บ
ถามว่า
ร้อยครับ ขัวหนูผักกระเดาใส่น้ำปลาแดกใส่ผักซีลาว ลูกแฟนยำแล้วเนี่ยเราหอดใส่แล้ว สิปงเอาเด้อวางเสียหน่อยขัวหนูในตำนานนี่ เรียบร้อยครับผม มีผมน้ำก้นครับบัดนี้ ผมไปลองเห็ดมึงได้ครับเด้อพี่น้องสูตรนี้ ง่ายๆครับ ใส่แค่นี้ก็ขมอำลำแล้วครับ แต่หลายคนนี้ไม่สิกินบ่ได้ครับผม บางคนก็มักผักใส่บางคนก็มักขมผักเส้นขมแล้วแต่ชอบครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับผมไทยอีสานสร้างศิลป์ มากินข้าวนำกันครับบัด หวาย ขุดแปลวนั้นออกแปลวนี่ขุดแปลวนี้ออกแปลวนั้นแล้ว
หนูข้างหนูอ่างเนาะ
บ่แม่นหนูออกเด้คนนะออกง่ายนี้ไปคุณผู้อื่นแหมมันบ่มีหนู <laughs> คุณผู้ใดก็สุดคุณผู้ใดก็สุด
มาถึงนะครับพอดี
ครับผมมาดิ คุณกำลังเรียบร้อยเลยครับเลย
กำลังตัก
หืม ยัง ไม่รอบที่หลัง
มันหลอกเองเลยป่ะครับมาครับผม มาครับกำลังตักเลย ขึ้นทั้งเทิงก็ได้ครับ
เอาขึ้นเทิงบนแม่น่ะตอนผมม้วนขาบ่ได้
<laughs> ของ
ไว้เปลี่ยนมันสิหมดก่อน
รสชาติเก่าอยู่
รสชาติเก่าครับเข้มคือเก่า
บ่แซ่บคือเอา
ผมใส่น้ำบักหลายเนาะ
เดี๋ยวจะบ่ขมขึ้นมือนั่น
ยังว่าอยู่ผักกระเดาผมใส่หลายพริกเกินคาดแล้วเด้นี่
ปลาป้นแนวนี่
มันออกผม
ปลาป้น
ปลาบ้วนไปแดนดินเลย
นั่นดิน
ครับ
มันออกผมคนนี้จังหน่อยมั้ย
ใส่ตั้ง3-4 หยอดผมว่ามันผิดปกติผมอยากมันไปไล่ตัง
นี่บ่ข้าวบ่ครับนี่ บ่มีแนวติ
บ่เข้าพอดีแล้ว
เอาว่าล่ะครับเดี๋ยวแววให้
ผมบ่เอาเด้อผมบ่เอา
นี่แม่บ่
น้องผมนะ
โอ้ลูก